และในคลิปนี้ครับผมจะมาแนะนำนะฮะ เทคนิคนะครับที่คุณลงทะเบียนยังไงให้ได้นะฮะแบบล่าสุดเลยนะครับตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณเข้าเว็บคนละครึ่ง .com ครับตอนนี้ก็เข้าได้แล้วตามปกตินะครับสิทธิ์คงเหลือนะครับเป็นเวลาก็ยังเหลืออยู่นะครับ1,300,000 กว่าสิทธิ์นะครับดังนั้นเนี่ยตอนนี้คุณเริ่มลงทะเบียนได้เลยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับบางทีเนี่ย เวลาคุณเข้าไปสำหรับประชาชนตรงนี้นะครับและกดลงทะเบียนรับสิทธิ์พอคุณเข้าไปแบบนี้นะครับนี่คือการลงทะเบียนตามปกติ คือตรงหน้านี้เนี่ยบางทีถ้าเกิดโหลดช้าหรือมีอะไรผิดปกติครับ หรือแบบนี้เนี่ยถ้าขึ้นอย่างเงี้ยคือปกตินะครับ คุณก็สามารถถ้าเป็นอย่างนี้ปกติปุ๊บคุณก็สามารถกดข้าพเจ้ายืนยันและกด ยืนยันได้เลยนะครับแบบนี้นะครับ นะฮะ สามารถกดอย่างนี้ได้เลย ตรงนี้ก็ใส่อะไรปกตินะครับคุณก็ถ้าเกิดขึ้นอย่างเงี้ยคุณกรอกสมมุติว่ากรอกปุ๊บแล้วมันมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็น hang error อะไรพวกนี้นะครับผมแนะนำนะครับ ไม่ใช่ให้แค่คุณแค่จะกดแค่ยกเลิกตรงนี้หรือว่ากดย้อนไปนะครับ ย้อนไปหน้าแรกอย่างนี้นะครับไม่ใช่แค่นี้ไม่ได้นะครับแล้วกดเข้ามาอย่างเงี้ย มันจะทำให้เรากดลงทะเบียนรับสิทธิ์ใหม่อย่างเงี้ยมันจะทำให้ มีโอกาสที่ระบบมันจะรวนนะครับถ้าจะแก้จริงๆแล้วเนี่ยแนะนำให้ออกไปจากเว็บไซต์คนละครึ่งเลยแล้วเข้าเว็บไซต์ใหม่ครับ ออกเว็บไซต์คนละครึ่งแบบนี้แล้วก็เข้าเว็บไซต์ใหม่แบบนี้ครับ นี่ครับแล้วพอเข้าใหม่ปุ๊บคุณก็กดเหมือนเดิมลงทะเบียนรับสิทธิ์ นี่คือสมมุติว่ามีคนเข้ามาแออัดแล้วคุณลงทะเบียนแล้ว OTP ไม่มาหรืออะไรก็แล้วแต่ครับมีปัญหาอะไรให้เข้ามาแก้แบบนี้นะครับโอเคครับนี่คือล่าสุดด่วนเลยนะฮะจะรีบทำคลิปมาแก้ให้คุณนะครับผมนี่นะฮะโอเคครับ นี่นะครับผมว่าคุณก็อย่างนี้ก็ย้อนไปนะครับกลับสู่หน้าหลัก ก็กดยืนยันตามปกตินะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ